เพิ่น ลูกสาวเพิ่น พวกคุณพ่อคุณแม่ของเฮาเพิ่นได้ยำข้าวหมกเพิ่นได้เจอข้าวปอนให้เฮา ว่าเอาคุณสันเดนายโอ้ยนาโอ้ยนา นายละนา ฉะนั้นแล้วเพิ่นจังป๋าลบไว้วางคุณเมียอยู่หัว คุณผัวอยู่ก้นคุณพ่อคุณแม่อยู่ขี้ดินขี้ยาคุณลูกคุณเต่าอยู่วัดอยู่ว่าเลี้ยงได้ใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้วก็ต้องบวชแทนคุณพ่อบวชแทนคุณแม่เพื่อเป็นการซักจูงดวงวิญญาณของบิดามารดาขึ้นสู่สุคติบัดย่อมลมหายตายไป เพื่อจะว่าเว่าพื้นบวชนี่ก็มีหลายบวชนะเพิ่นขอมาเนาะเอออานิสงส์ของกองบวชนะเว่าสู่ ผู้เกิดไม่ใหญ่รุ่นฟังจักหน่อยถ้าหากว่าคุณแม่เฮาผู้เป็นผู้ขาเป็นไม้อ่อนหอนปลายเว่าไปหลายไก่ยาสิว่าผู้ขาเป็นหากไม่สอนขวัญเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพิ่นว่า สมัยซุมือนี่ บอกคือสมัยแต่กี้แต่ก่อนสมัยนี้ไม่แก้กลัวหลัวจัวแก้กลัวพาเราบ่ไล่ไผ่บ่ละเอาช่วงนี้รับทุนการศึกษาจากคุณแม่บุญยิ่ง ขอบคุณค่ะ กับคุณพ่อบุญสูงขอบคุณค่ะ เอาหมอแค้นรับทุนการศึกษาจากแม่โยฝ้าวไอ้ฝ้าว โอ้ยเราก็หัวซักลงหันทันที
รอบนี้ใครอยู่ดอกบ่ได้เทียงเอา
ฟังให้ก็บ้านจิต้น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ฟังให้ก็บ้านจิต้นแลนไปไต่เห็ดดงบันเวิร์ดนรดตั้งแต่ตีสองตีสาม
แม่น ส่งนี่บ่ครับ
<laughs> โอ้ยคุณแม่เฮา จักหน่อยลูกเต่าสิแถมพรให้เด้อแม่เด้อ เพิ่นมา สมัยซุมื้อนี้คนมากตัณหา มาอีกแล้วบัด ส่งส่งพอหน่อยบ้านได้เฒ่าปานใดได้พี่ได้บ่ อ๋อพี่สุขขันแก้ว
ให้มันคู่กันเด้อครับให้มันคู่กันเด้อ อย่าสิได้ถามเอายากเลยเถิน
เอาคุณพี่คำแสนค่ะสั่งเท่านารับทุนการศึกษาก่อนโม
ไปแล้วครับหนึ่ง
บ่ขอบคุณค่ะ
สองครับ สองแล้วครับ
ขอบคุณค่ะจับมือมีแห้งน้ำกันค่ะ พอปูปล่อยโอ๊ย โอ้ยอดบ่ได้แถมพรให้ตอนนี้สักกันนะ
พอสิบอกสู้ฟัง ลูกชายเล่ารอรอแต่ว่าบวชเป็นหลวงพี่โยวัดให้เจ้าตัดสินใจเอาเองนะล่ะเด้อ
ว่ามองมันเบิดปัญญาเทนอบานี้โอ้ยคุณแม่หน่อยไอ้คุณพี่หน่อยพ่อหน่อยก็เอามาให้คุณแม่ แม่ลำพูคุณแม่ยังอีกเนาะ คุณแม่บุญยิ่งก็เอามา คุณพ่อบุญสูงก็เอามา คุณแม่เสนก็เอามา คุณพ่อดมก็เอามา
ห่วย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 
เสียงละตายแล้ว
เฮ้ยบ่
อันอันไรมาเนี่ยข่อยคือบ่ได้เบิดกูคนอยู่
เอา อาจจะได้กระทำแต่เป่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นไปแตกต่างอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยากได้บ่จะอยากได้บ่
อยากได้อยากได้อยู่ครับ
จะได้นั่นไม่ใช่เสียนแม่นบ่
เบ้าไปตี
แปลวแปลวอยู่อันอยู่นวัดเด้อตาจะอยู่อันละ
แล้วแม่เอ๋ยแม่ คุณพ่อน้อยเอ๋ยเจ้าได้มีปัจจัยให้เป็นเงินยี่สิบบาทน้อแม่น้อ สาธุเด้ออันก็เจ็บยาสู้ได้ อันความไข้ ยาสุมี ให้คุณแม่ของเฮาให้คุณพ่อของเฮาเลี้ยงลูกยิ่งก็ให้เต็มผ้าง่ายเลี้ยงลูกชายก็ให้เต็มผ้าเขาขั้นเจ้าเลี้ยงใหญ่แล้วให้เป็นเจ้าเป็นนายมีเงินเดือนหลายๆให้ตุ้มพ่อให้ตุ้มแม่ เด้อแม่เด้อเรียนหนังสือให้จบพอดปริญญาเอกปริญญาโท ลาวันนาสีเจ้าอย่ามียามเฒ่าให้สดใสน้อยนมซุ่มเพิ่นมอบรางวัลให้หมอลำเมอนี่สิย่อไว้แม่นใส่เสียนอายกำไฟนี่ให้ละบ่
ยังอยู่
ลัก โอ้พี่น้องเป็นต้นก้อยบ่ <laughs> แม่เอ๋ยแม่วันนาสีเจ้าอย่ามียามเฒ่าให้สดใสน้อยนมซุ่มเพิ่นมอบรางวัลให้หมอลำเมอนี่สิย่อไว้แม่นใส่เสียนละคันพ่อน้อยอยากเมียนของใหญ่เฮากระดอง
มันอีหยังเนี่ย
เอาเนาะแจนี่บ่อยากเมียนน้ำเขาตีอ้าย
มองถึกใจมองถึกใจ
<laughs> ล่ะคันผู้ใดอยากเมียนของใหญ่เฮากระดอง ให้ได้สองมือจมคมลงบ่มีอัน
มองนี่บลามอง
แมนเมืองสวรรค์ยังเป็นบ้านเมืองนิพพานเป็นบ่อนอยู่คันสิตายป่าหู คันพ่อน้อยสิตายป่าหู ให้อายุฮอดลอยเด้อเจ้า จังค่อยตายว่าได้นาย โอ้ยนาโอ้ยนอ น้อยละนา อาเบิ้นเจ้าเงาจักบาทหมอแค้นจะคอยเราอันนี้สงกองบัวสู่พี่สู่น้องเขาฟัง เออ มาเด้อ อันผู้ใดห้องมาใส่ว่ายาวจักโบกยาวจะบดโอ้ยาวจักบาทแน่ว่าสัน มาไอ้ไง ป้อนใส่เสียงแค้นเป็นมอนีเสเป็นผัวหน่อยหมอลำสลินท่า กำไฟพุ่นคือกันเด้อพุ่นยืนบังความเมิดอยู่มันเป็นผู้บ่าวผู้ใด ยับมาไอ้ใส่ยับมาหน้าเวทีวันนี้ว่างเสมอสำหรับคนโสด แต่ว่าเอาพื้นผัวน้อยนี่ผัวใหญ่บ่ท่านได้มีได้พี่ กิ๊กก็ได้ ผัวน้อยก็ดี <laughs> ยาวสังขารเป็นของหวานตอนกระต้าหมากผู้เฒ่าจักหน่อยปากกระต้าหมากคุณแม่ลำพูเฮาเนาะ เอาเด้อผู้นี่ละพ่อเอาเด้อผู้นี่ละแม่เพิ่นว่าคนละน้อแม่นเฮานี่เฮานี่แปรเป็นเวียนหมดละมันบ่เป็นเด้อแม่นของเฮาของเฮาแต่งลงมาใส่บ่อยากเจ็บบ่อยากไข้อยากไข้สังขารย่ำแก่มันเป็นมาแต่พอมันเป็นมาแต่แม่พระโทไม่ว่างานเจ็บแต่เบิ่งบ้านอูนั่นนานั่นนาแม่นไปหน้าเด้อแม่นอยู่บ้านอยู่บ้านหรือว่าแนวใดกันเว้านำน้อแม่นความจริงความจริงงูกันเบิดเกี้ยงได้ยินเสียงคนเว้าได้คนก็บ่เตือนอย่างกาตะละเด้อแม่นเด้อเท้าเด้อเท้าทางเฝ้าแดนไว้สิปีเพิ่นก้าวไว้ก้าวไว้อาบน้ำบ่หนาวตาใสเด้อแม่นแพ้วพาวแพ้วพาวระวังเอายังน้อยแง่ก้นเข็มมาหอละแนวได้กะง่ายกายแต่ไว้เดี๋ยวนั้นหากะเส้นกะแกะแนวเสือเบาเสาเด้ลูกน้อยก็ยากได้ใจมีแต่ขวัญคอยหาคอยหาสู่วันมาใส่ตกวางสินมาไว้เร็วไว้เร็วต่างคนกาเมื่ออยู่ทั้งงานบางมือสูงบางมือเสาเดาเดาเดาบางมือเดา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 ไอเดาไอเดาไอเดาเล่งไอเล่งไอเล่งไอเล่ง ฮึบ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  อันนี้ละแม่สิ่งสมัยแต่ก่อน สิ่งใส่แค้นสุด แต่ว่ามือนี้โศกดีจังเลยเด็กสิ่งใส่สายันสาว สุดยอดเป็นครั้งแรก ผู้ชายผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงไม่ว่านี่ละสังขารามันเป็นของไม่แน่นอนหัวงอกหัวขาวเกี่ยวกับร้อนหัวงอกหัวขาวเกี่ยวกับร้อนสักกันไม่แน่นอนละเกินว่าทุกคนดูสีดวงมือก็สั่นละดูสีดวงมือก็สั่นละพนักนักกันถึงล้างกดล้างงอที่ไปเท่าแล้วก็โคดก็ซอที่ไปเท่าแล้วก็กดก็ซองฟังพระเดชนอนนสักการไม่ค่อยตรงอย่าหลงทำบุญตักบาตรอย่าหลงทำบุญตักบาตรแล้วก็มาดามฉันให้สร้างแต่ความดีคนเรามันไม่ถึงพันปีคนเรามันไม่ถึงพันปีให้สร้างแต่ความดีจะได้สุขแน่นอน นี่เราเพิ่นจะว่าสร้างคุณงามความดีไว้เด้อพี่น้องเฮาสร้างบ่หันตายมาถ้ายามตายไปแล้วซื้อกะสิได้ปรากฏยศกะสิได้ลือชาเพิ่นว่าลูกเต้านี่สร้างน้ำกะทำบุญหาคุณงามความดีเขาสิได้จารึกไว้จนกลัวชีวิตสิหาไม่น้อแม่น้ออ่ะเฝ้ากินเฝ้าท่านซ้ำบ่หันตายจักน้อยนี้เท่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังย่านหูตาเสียกะบ่คือยังหน่อยตีนมือสวยต้นโตกะมองมนหูกะบ่แจ้งตาเจ้ากะบ่ใสบาดสิลูกย่างย่ายย่ายย่างไปมาหลังกะขดกะโขแข้งกะงององงเลยบ่แสนแผ่นหนาโสภาได้คือเก่าบัดว่าเท่าแก่แล้วไว้แอบสีเดากะบ่มีซ้ำเนื้อหนังมังสายังนุ่มยังแน่นเจ้าบ่ลำคำแสน สังขารคนเราไม่แน่สังขารคนเราไม่แน่วันหนึ่งวันแปรความแก่มาเยือนโรคภัยมาก็ต้องมาเยือนโรคภัยมาก็ต้องมาเยือนรักกันเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวก็ใจเหมือนกันบางทีละเกิดมาไม่ได้บางทีเกิดมาไม่ได้เพราะทุกลมแต่ก็คนได้ทั้งลำอย่ามามาจลาดเหยียบย่ำอย่ามามาจลาดเหยียบย่ำคอยพึ่งพาทำถึงวันตายเสียดายไม่อยากผุอยากพังเนื้อหนังมันไม่ใช่ของเราไม่อยากเจ็บมาก็เจ็บเนาะเฮาไม่อยากปวดมันก็ปวดเนาะเฮาของเท่ามันก็มาพร้อมกันวันขึ้นปีแต่ละมันใหญ่วันขึ้นปีแต่ละมันใหญ่พี่น้องทั้งหลายจำโมเวเทสังหากคนเรามันละมอเทียงแท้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 จำไว้ไว้สู่คนเราสับสนเหลือเกินตัวเราสับสนเหลือเกินตัวเราลำบากไม่เบาอย่าบ่นเลยนะรูปทำนามธรรมแต่งมารูปทำนามธรรมแต่งมาแต่ได้เริ่มตาเห็นโลกทุกเมื่อมันสุขใจเหลือเกิดมาเป็นคนจะรวยหรือว่าจะจนจะรวยหรือว่าจะจนแล้วก็คนไม่พ้นความตายแน่นอนชีวิตคือการสังวรชีวิตคือการสังวรพระคำพระสอนมันสุขใจจริงให้พึ่งพระธรรมมาสงบอารมณ์ นี่ละแม่นี่ละพ่อหมอลำสิ่งเด้อแม่นก่อนจังบังคนดังเอาแต่เพลงเขาร้องบางคนดังเอาแต่เพลงเขาร้องจะหลงทำนองจะหลงเรื่อง นะ สิจะจดสิจะโจไว้จักหน่อยหมอแค้น ไป บ่ตายกับข้างเหลืองได้แนวนี่ <laughs> เอาจังสิอันนี้เป็นยาวสังขารเป็นของหวานตอนพี่ตอนน้องเฮาปฏินียับย้ายใส่ซวยไว้เขามาหาเนื้อหาสาระเออสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่บ่มีประโยชน์ฝากตอนอีแม่เฮาผู้เพิ่นอยากฟังเอ่อ สำหรับผู้เพิ่นอยากฟังอานิสงส์บุญบวชสมัยสุเมอนี่บ่คือแต่กี้แต่ก่อนยับย้ายใส่ซวยอ้วยลงมาทางขวาจักหน่อยหมอบัดนี้ อ่าทางนี้คือเป็นตะมวนแท้ <laughs> เอาไรแม่สมัยสุเมอนี่บ่คือแต่กี้ก่อนหลังสมัยสุเมอนี่เพิ่นว่าสมัยคนมากตัณหา สมัยสุเมอนี่เพิ่นว่าไม่แก่กว่าหลัวจัวแก่กว่าพระเนาะแม่เนาะสมัยนี้เขาว่าเราบ่ไล่ไผบ่ลาเอาหัวเจ้าหัวพระขึ้นปฏิทินหอดวันศีลกับบ่นบบ่กราบตัวอีแม่นบกะนบพาลาผุนดอกคุณยายบ่นบดอกข้องศีล สมัยสุเมอนี่เพิ่นว่าโลกมันวุ่นมันวาย มีน้ำซ้ำถิ่มเป่าหอดเสียงแค้นย่างกับเสียงดนตรีซ้ำพ่อฟังได้ทกสมัยเด็กหน่อยหัวดำย่างก่อน ยกตัวอย่างเช่นพ่อใหญ่สี แม่ใหญ่สีซะเนาะยกตัวอย่างเช่นแม่ใหญ่สี ผัวเรานั้นพ่อใหญ่มี ยกตัวอย่างเช่น แม่ใหญ่สี ผัวเราพ่อใหญ่สีทัด โอ้ย มาคือคองกันเด้อเนาะ ยกตัวอย่างเช่นพ่อใหญ่มี เมื่อนั้นแม่ใหญ่สีเมียเล่าผัดไปงานบวชไปได้ยินพระเพิ่นสวดเว้าเรื่องพลาเอาลูกเพิ่นมาบวชเณรได้พลาเท่าใด พระเพิ่นว่าบวชเณรลูกเพิ่นนี่ได้พลาสี่กับแต่ว่าคันบวชเณรลูกเจ้าของนี่ได้พลาแปดกับ พระเพิ่นว่าคันบวช อันเอาลูกเพิ่นมาบวชพระนี่ได้พลาสิบหกกับ แต่ว่าคันบวชพระลูกเจ้าของนี่ได้พลาสามสิบสองกับ แต่ว่าคันเว้าเพื่อนบวชได้พลาหลายอีหลีแม่นเมียให้ผัวไปบวชอันนี้หรือว่าผัวให้เมียไปบวช
เวลา
ว่าจังได้
คันอันผัวให้เมียไปบวชนี่ได้หลายบ่
ได้หลายกว่าโม
ได้บอกพ่อใหญ่น้อยให้เมียเราไปบวชอะนะ
พระพนาได้พลาหกสิบสี่กับผลตัวละพี่น้องทางแม่ยายศรีได้ยินว่าสันลบมาเฮือนคุ้มให้พ่อยายมีไปบวชพ่อยายมีผัดเป็นคนมาไกลตีบวชเข้าไปในข้องวัด บวชเข้าไปในข้องวัดข้องว่า เที่ยวออกมาเบิ่งไก่เที่ยวเศร้าเที่ยวแรงอีแม่เอ้ยแต่ว่าบวชแนวนั้น เมื่อนึงนั่นได้ศีลเมียกองก็ออกไปวัดว่าแม่นผาคุ้มเพิ่นว่าบวชแนวนั้นผัดบ่ได้พระจักโตเพิ่นจังปาลงไปว่าเว้าเพิ่นบวชนี่ก็มีหลายบวชมีบวชรับบวชรองบวชตามความประเพณีบวชนี่สงสารบวชพันเข้าสุขบวชสนุกน้ำโมบวชรับนี่ก็คือจังหมอลำคำแสนนี่เพิ่นรับปากเมียเพิ่นไว้ว่าคันผมไปเมืองนอกสี่ปีห้าปี ลบมานี่เมียผมบ่เอาผัวใหม่ผมจังสิบวชว่าซั่นอดีตแม่นบวชรับบวชรองก็คือบวชรองเบิงได้เจ็ดมือแปดมือก็เอาบวชตามของประเพณีก็คือเมื่ออายุยี่สิบปีเขามาจังสี่ยี่สิบปียี่สิบเอ็ดปีเขามาคือจังผู้บ่าวผู้ฟังล่ำอยู่กำไฟนั้นสละทางโลกบวชเขาในข้องวัดข้องว่าเพื่อซักจูงดวงวิญญาณของบิดามารดาขึ้นสู่สุคติบาดยามพลมหายตายไปเพิ่นจังป่าลบไว้วางคุณเมียอยู่หัวคุณผัวอยู่ก้นคุณพ่อคุณแม่อยู่ขินขี้ยาคุณลูกคุณเต้าอยู่วัดอยู่ว่าว่าสัน คุณเมียอยู่หัวนี่แม่นหยังภาษีว่าได้แก้พื้นผ้าหนาแพร่จังสี่หมอลำคำแสนเพื่อว่าหมอนหมุนหมุ่งมานจังสี่เมียเฮ็ดให้แพร่มัดหัวขยางเขาดงเขาป่าใหม่ไปเก็บเห็ดผัดว่าไปไต่เห็ดผัดว่างูจงอางอยู่เทิงไฟหกหกสาปกลงมาอือจังสี่เจ้าบ่ตายกะย้อนเมียคุณผัวอยู่ก้นนี่ได้แก่เฮือนซ่านล้านแป้นเนาะแม่เนาะเฮือนซ่านล้านแป้นผัวผ้าเฮ็ดผ้าทำกาดเฮือนไว้แล้วเมียนั่งอยู่เฮือนก็เอาก้นตอดไปตอดมาเพื่อว่าสมัยแต่กี้แต่ก่อนอีแม่เฮาผ้าอยู่กำอยู่ฟืนอยู่ไฟผู้เป็นผัวนั้นหาแผ่นไม้มาว่างไว้สามแผ่นเอามาหอดแล้วกะตาทอนกล้วยห้องกำนั่นตาทอนกล้วยห้องกำนี่ก็เลยเอิญ แม่สะเนน บัดที่นี่คุณลูกคุณเต้า คุณพ่อคุณแม่สูงกระดะกระดอไปหยังจังป่าลบไว้วางขี้ดินขี้ยาอันนี้ได้แก่มุ่นให้มุ่นหน้าให้หน้าถาทางคือจังอีแม่เฮา คุณแม่เคนนี่แบ่งไว้ให้ลูกให้เต้าก่อน คุณแม่หัวนำก่อนสิล่มสิตายนำบ่ว่าไผกะสร้างแบ่งไว้ให้ลูกให้เต้าซะก่อนสั่นตัวเนาะหน้าทงนั้นคุณแม่พัดกะแบ่งแล้วเรียบร้อยวัดตีเออคือยังอีแม่พัดเฮาว่าหน้าทงนั้นเอาไว้อีนางผู้น้อย หน้าทงคอยพูด
มันเป็นตะไกลเถอะ
เติบหนึ่งอยู่ ตีหวยสันโดดบ่ เอาไว้ให้อีนางผู้กลางว่าสั่นแต่ว่าหน้าทงไกลๆทาง
ตัวนี้ให้ไปแต่ไกล
เอาไว้ให้ลูกไผ่ลากูหลานไผ่ลากูอีสิลินท่าหน่อยมันสาวหน้าดีว่าสัน เอ๊ะอันนี้มันคุณพ่อคุณแม่อยู่ขี้ดินขี้ยาคุณลูกคุณเต้าอยู่วัดอยู่ว่าก็คือบวชเขาในข้องวัดข้องว่า เพื่อซักจุกดวงวิญญาณของบิดามารดาขึ้นสู่สุคติเพิ่นว่าสันว่าบัดที่นี่สมัยนี้สมัยใหม่อีแม่เด็กน้อยผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่หูจักคุณโนพ่อแม่เพิ่นว่าผู้ใดบ่หูจักคุณโนพ่อแม่นี่ผีแก่เข้าหมอนรกเพิ่นว่า ลูกเต้าผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่หูจักคุณโนพ่อแม่เพิ่นว่าพ่อแม่ตายขวัญข้าบ้านบ่หามไปหอดป่าเถียงกันย้อนมนหน้าเลวกันย้อนมนหน้ามึงได้หลายกูได้หน่อยมึงเลี้ยง บ่ซ้ำกู กูได้หน่อยค่อยได้หน่อยเจ้าหามแม่ไปสาเจ้าได้หน้ากับสวนในเฮ็ดบุญเด้อเลวว่าสั่นอันนี้แม่นลูกเต้าบ่ฮู้จักคุณโนพ่อแม่เจ้าว่าสมัยสมัยนี้เพิ่นว่าสมัยนี้ศาสนามันสวยหีควายนับมือตรงหีคนนับมือทืน หีคนนับมือตื่นโอ้ยไผทืน ก็บ่มา
คุณแม่สีมันสิว่า แม่ขอคัดค้านมาสั่นขอแม่ตรงมาสั่น
แม่นบอกคุณแม่ พนาสมัยนี้ศาสนามันสวยของควายนับมือตรงของคนนับมือเทือนไผเทือนกะบ่มันมันสิมันจังไหนแล้วมันสิมันจังไหนแล้วแนวเขาดอกใส่ห่วงเมืองเวียงจันทน์ยังบ่ห่างโพงขี่ม้าจอกบางกอกยังบ่ห่างเป็นโพงกะตายนอนผู้ลังคนว่าขันผู้ใส่กับผู้ยิ่งเอากันแล้วบ่มีมือห่างคนนั้นแห่งสีหลายเพิ่นว่าจังว่าอยากหยังบ่ทออยากปฏิสังขรณ์ถอนหยังบ่ทอถอนบานะละหยังบ่ทอละสังฆคุณบุญหยังบ่ทอบุญบรรพชาหาหยังบ่ทอหาตนจนหยังบ่ทอจนปัญญาถากไม่ไงขอนบ่เขานี่ก็ยากหมอลำคำแสนนี่ยกตัวอย่างเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหลายคนเขาบ่พ่อกินก็ยากว่าซั่นเนาะแม่เนาะแต่ว่าอันผู้ลังคนนั่งกำข้างอยู่กำไฟนั่นเพิ่นว่ายากหยังก็บ่ทอยากบ่สิตาย แม่นบ่พี่ใหญ่เพิ่นคิดนำว่ายากหยังบ่ทอยากบ่สิตายแต่ว่าป๋า ป๋าน้อยกำไฟนี่ว่าใบหยังใบหยังบ่ทอใบ ใบ
นี่
หมอแคนตอบแทนข่อย ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณทุนการศึกษาจากคุณแม่ราตรีคนสวยคุณแม่ยังสาวคุณแม่ยังสวยอวยพรให้แม่เฒ่าเจ้าในให้
ขอบคุณขอบคุณเน้อครับแม่เฒ่าเอาเงินมาให้ลูกเขยเศร้าบาทนะครับ ไปลดลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ กะไปหอดตลอดปลอดภัยนะครับสำหรับผู้ใดบ่ท่านเอามาให้นะครับกะเบิ่งเจ้าของเอาเองเด้อ
คือว่าเป็นปันมาแต่ว่าโอ้อันเทวดา
อาจารย์หมอแคน อาจารย์หมอแคนครับ อันพ่อเฒ่ากับว่าเสียวมาให้เด้
แม่นบ่ฟ้าฟ้าวหรอกครับบ่เฒ่ามันสิหมอลำสีเศร้าก่อนครับ
พ่อเฒ่าบุญซองพ่อเฒ่าบุญซองแล้วไปขายทานสองสามเดือนแล้ว
เออเอา มองไหนมองแม่นน่ะบอกคอยรวด
หอดใส่ละกรล่ำข่อยได้เงินละเริ่มจ่อยหอดมองบายเนาะไอ้เนาะ มองงี้ละมอง
หอดว่างหีนะ
เม่นบ่ไอ้
แม่นข่อยข่อยข่อยจื้อได้ว่างหีนี่แหละ
โอ้หอดมองมันฉีมีแหง หลับป้าหน่อยแล้วว่าบายยังบ่เท่าบาย บาย บาย
หี
หอยลิม มันเป็นมาตั้งแต่เก่า สมพ่อพวกผู้เฒ่าสมพ่อพวกผู้เฒ่าเพิ่นบายแล้ว จางค่อยนอนว่าได้นายโอ้ยนาโอ้ยนอ น้อยละนา เอา เอาจังสี่ซะเนาะ ถือโอกาสนี้ก่อนที่ฟังลำลองโอกาสนี้อวยพร อวยพรให้กับพี่น้องเฮาซะก่อนกันสมมติว่ามานั่งให้กำลังแรงใจลูกเต่าจังสี่บ่ได้อีหยังลบเมื่อก็บ่แม่นแนวเนาะเอาเตรียมตัวอีแม่เฮา เปิดกระเป๋ารับเอาพรน้ำกันเด้อแม่เด้อพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหนึ่งในคณะเจ้าภาพกสิมีคุณพี่คำแสนมนเสกสรรนำเนาะเมื่อนี้ศรัทธาเฮาเพิ่นก็ได้จัดการแต่งสร้างน้ำทำบุญสละลงทุนปัจจัยเบียบาทพร้อมทั้งคณะญาติใจใสศรัทธาพร้อมทั้งโมทนาน้ำกันอีอยู่บ่ว่าสิเป็นทางผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทย มีจักบักแตงบักทั่วผักมีของแข็งจักบักฟักบักแฟงเน่าตาลกล้วยอ้อยของกินท่านบ่น้อยสินไก่หมูมันของแนวกินแนวฉันเมื่อนี้เต็มผ้าจากผักหมูบอกเน่าคอยก็ได้กินลวกหมูจำจิ้วจำจุคอยก็ได้กิน
ตำบักหุ่งแห้งแซ่บครับ
จากร้านลาบยโสธร
ตำบักหุ่งแห้งแซ่บครับ
ตำบักหุ่งแห้งแซ่บ
ครับบ่แพงปลาแดกว้าวมิดเลยครับ แซ่บครับแซ่บแบบเข้มๆนะครับ
โอเข้มแดด